พี่แซมจุดไฟ
กูเป็นบอยเหรอเนี่ย
เอานี้โรงแรมเขาสร้างเลยนะเว้ยคุณก็ต้องบริการเดี๋ยวเพื่อน
เออ
เฮ้ยทุกคนถ้าบ๊อบจะลืมทำไอ้นี่เลยนะฟิตเนสนะ
เหรอ
ฟิตเนส
เนี่ยผมทำฟิตเนสอยู่หน้าบ้านตอนนี้
ลานฟิตเนส
ไหนอะตรงไหนอ๋อ เออ เดี๋ยวตรงเนี้ยเป็นห้องฟิตเนสเลย
ขึ้นไหมวะผมไม่ได้ดูมันขึ้นปะหรือว่ามันว่าจะระยะทางผมว่ามันจะระยะทางปะถ้ามันไม่มีระยะทางมันไม่ได้ปะ
ขึ้นใช่ขึ้น
ขึ้นว่ะเฮ้ยขึ้น
ฟิตเนสที่รอยเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยด้วยความที่สงสัย
ขึ้นเว้ย
เออกระโดดตบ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 เออกระโดดตบ
กระโดดกระโดดด้วยกระโดดด้วย
กระโดดตบ
ไอ้เหี้ยเอาขึ้นหลังคาเลยกู
เอา
ไอ้เหี้ยเก่งเลย
อันนี้ผู้ชายตัวเบาเหรอเฮ้ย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 
แม่งจับจะได้ super jump เลยนะ
เฮ้ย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 ยึดที่
ฟิตเนสฟิตเนสฟิตเนสยามเช้าไอ้เหี้ยเอ้ยกูแค่อยากลองดูว่ามันจะได้ไม่ได้จริงด้วย
ทุกคนออกกำลังกายคนละหนึ่งเลเวล
ตีเรืออันเก่าเลย
ต้องตีทิ้งนั่นเหรอ
หัว ขนาดทำอาหารก็ยังวิ่งอยู่โอ้ยเนาะ
ก็รอไง
ทุกเวลามีค่านะเว้ย
ไม่มีเครื่องยิงหินเหรอไม่มี
ได้
มีแต่เครื่องยิง
ยิง เคลื่อนยิงหิน
คนอื่นพูดยังไม่ได้
ต้องปั่นเขาพัฒนาจริงๆนะ พัฒนาไปไกลเลย
อะไร ก็เครื่องยิงหินไง
เออโอ้โตขึ้นเยอะเลยนะเรานะ
บอกแล้วอยู่พวกเราได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็จะเป็นพวกเราเองอะ <laughs> เราแพ้เชื่อแล้วเราคาตะขาบไปเรื่อย
เอาหินเอาหินเฮ้ยอยากได้หินกันว่ะ
ทำไมเราพูดคำว่าหินบ่อยจัง
หิน ก็มันต้องใช้จริงๆ
คือเราต้องใช้อ่ะ
กลับก่อนกลับก่อน
ทำไมลืมอะไร
ถึงไหนแล้วเนี่ย
ลืมอะไร
ทำไมสิ
ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อประตูวาร์ปเลย
อ๋อไปตั้งแล้วก็จะกลับไปได้ใช่ไหมวาร์ปกลับไปได้อีก
อ๋อเออว่ะ
ใช่
เกือบไปแล้วไม่ล่ะ
เดี๋ยวมีคนตายก็ได้ตายกลับบ้านไป
อ๋อเออเออให้คนหนึ่งตายกลับบ้านไป
ต่อไปต้องไปยามาทว
โอเค แล้วถ้าเราแบบเสือกเก่งขึ้นมาไม่มีใครตายห่าเลยนะพี่
ก็ต้องฆ่ากันเองก็แหละ
ก็ต้องตายก็ต้องมีคนตาย
เออ เออ
เปิดโหมดดีว่าเปิดมาสู้กันเลย
ได้
เออ
บทสู้กันอยู่ไหมต้องมีคนสังเวย
กลับบ้านเพื่อเปลี่ยนชื่อประตู
ของแท้ของแท้อุ้ยมันมีตัวอะไรไม่รู้ยืนอยู่ข้างหน้า
ไหน
ตัวไฟตัวไฟไม่รู้
อะไรแดงๆกันนะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อมีไดโนเสาร์ด้วย
เฮ้ย
ไหนวะ
เอ๊ะ
โอ้ยหมู่บ้านหมู่บ้าน
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่ไดโนเสาร์หมู่บ้าน
เป็นคนตัวอะไรอ่ะ
ใช่ผมก็เห็นเหมือนกัน
ตัวก็เขียวอ่ะ
ไปดูดิดิตัวโคตรใหญ่เลย
โอ้ยักษ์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 อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ผมกลัวไม่ใช่อะไรกลัวมันตีทีเดียวเรา
เฮ้ ย
อะไรเนี่ย
ตายไง
อุกะอุกะอ๋อ
ปู
มีลูกเอ้ย
ชาวเผ่า
ปูลิง
นี่
ชาวเผ่า
เบอร์เซอร์เกอร์
มีไอ้
หายแล้ว
ไอ้เหี้ยมีลูกด้วย
โอ้ยเหี้ย
ลูก
มีลูกด้วย
มันมาของ
ไอ้เหี้ยลูกมัน
แค่พี่แซมเรามาถึงอาราบัสตาแล้วว่ะชอบไหมนะ
สลามสลามสลามยายาเอือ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 
เราอยากเที่ยวแล้วเธอจะชอบ
เอือเอือเอือ
เฮ้ยเรา
ไหมคะ
เอือ
ได้คนตายแล้ว
โอ้
ตาย
เฮ้ยผมรู้เฮ้ยเราได้คนตายแล้วว่ะ
ได้คนตายแล้ว
เดี๋ยวมีคนตายก็ได้
เออให้คนหนึ่งตายกลับบ้าน
ตายแล้ว
เราได้คนตายแล้วว่ะเราได้คนตายแล้วทุกคน
เราได้คนตายแล้วว่ะ
เอื้อเอื้อเอื้อ
เฮ้ยพี่แซมพี่อันนี้ไปพอดีแล้วพี่มาแล้ว
ไอ้เจ้าเบาเจ้าเบาเจ้าเบาอีกแล้ว
เอื้อ ยาชาวเผ่ายา
เดี๋ยวมีคนตายแล้วมีคนตายแน่มีคนตายแน่
โอ้โห เชื่อ เจ็บจริง
ไม่ตายไม่ตายเว้ย
เดี๋ยว
มีคนตายแน่
พี่ หวาน
มีคนตายแน่มีคนตายแน่
เชื่อเลยตีเจ็บจริง
ไอ้เหี้ยยุงไอ้เหี้ยยุง ยุงตาบอดเว้ยอย่าบอกกูตายแล้วเหี้ยโอ้ยละหนึ่ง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 
มีคนตายแล้วมีคนตายแล้วมีคนตายแล้ว ตาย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 มีคนตายต้องมีคนตาย
กูไม่ตายกูไม่ตายกูยังอยู่กูยังอยู่อย่ากูตายสัตว์
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
มันต้องมีคน
ธรรมชาติแสนโหดร้าย
ยุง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 
อุ้ยโอ้โหหรือ
เอาเหี้ยยุง
โดนไฟเผาตาย
ยุงกัดกูตายอีกรอบหนึ่งไอ้สัตว์ เดี๋ยวเช็คแป๊บเช็คแป๊บเปลี่ยนชื่อกันปะ อี
กด E กด E
กด E
ก็บอสสองนะ
อ๋อโอ้ยยุงยุงก็บอสสองนะ
ไม่ใช่บอสสองเปลี่ยนเป็นสองเฉยๆก็บอกอยู่ว่าเปลี่ยนจากบอสสามให้เป็นสองสองสอง
โอเค หนูปังไปแล้วเหรอเพิ่งเปลี่ยนอีก
ก็คิดว่าให้เปลี่ยนเป็นคำว่าบอสสอง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไม่ใช่ ให้บอกสองเฉยๆ
ชิบหายแล้วหนูปัง
เอาละพี่
เห็นไหมพี่เพิ่งเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวพี่
พี่ทำบอสสองให้หนูก่อนเลยหนูกลับไม่ได้
เอ๊ะสวย
เราแป๊บเดียวก็บอกจะเพิ่งไปเราเนี่ยโอ้ยกำลังแก้อยู่ก็แก้แล้วอ้าวกลับเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไอ้แค่ตายเพราะแค่ประตูวาวนี่ฆ่าเนี่ย
แล้วประเด็นแต่ละคนไม่ตายเพราะยุง
กลับมายังน้องปางกลับมายัง
ดูไปโผล่ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนวะเนี่ย
พี่แสบผมว่าไม่ใช่เลขสองว่ะจริง
น้องปางเดี๋ยวไปเดี๋ยวทำให้น้องปาง
พี่อะทำไมไม่ตั้งชื่อให้มันสร้างสรรค์เลยวะ
อ่ะกลับมา
ไอ้เหี้ยเทจะเลย
บอสสองสองอะไรวะ
เป็นยังเป็นยัง
ผมบอกแล้วพี่
ไอ้ที่ไอ้ตรงนั้นเขียนว่าอะไรอยู่ตอนนี้ก็เปลี่ยนเลย
สรุปชื่ออะไรชื่อบอสสองเลยพี่แซม
ไม่ตรงที่คุณอยู่อ่ะคุณก็ดูชื่อมันดีว่าคุณตรง warp ประตู warp คุณอ่ะชื่ออะไร
ไม่ที่นู่นน่ะชื่ออะไร
ตรงที่
บอส
บอส
พี่อยู่
สาม
สามตรงนั้นคือบอสสาม
ตอนนี้มันบอสสองอยู่เนี่ย
ไม่ใช่
เอาเดี๋ยวบอสสาม
ก็หนู อยู่บอสสองหนูไปบอสสองเขาก็ต้องเปลี่ยนให้กลับเป็นบอสสองหนูจะถ้างั้นหนูจะกลับจากบอสสองได้ยังไงอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่
มาถึงก่อนไป
ตอนแรกอะ
มาถึงก่อนไปเดี๋ยวมาถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องปังน้องปังอยู่ตรงไหน
กลับมาบอสสองแล้วหนูเปลี่ยนชื่อเป็นบอสสามแล้วอะ
มันเดี๋ยว หนูเข้าใจไหมว่ามันไปเร็วไม่ได้มันต้องรอแป๊บนึงให้ประตูมันปิดก่อนฟังก่อนสิ
เอ้า
งั้นเปลี่ยนค่ะให้หนูกลับก่อน
มันต้องให้มันปิดก่อน
ฟังฟังฟังก่อนเงียบๆนะตอนเนี้ยไอ้น้องปังอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
โอเค
อยู่บอสสอง
อันนี้ไปได้แล้ว
อยู่บอสสองอยู่บอสสองใช่ไหมหนู
แล้วไปบอสสองทำไมไม่ได้
อ่ะที่บ้านน่ะเปลี่ยนเป็นบอสสองที่บ้านกลับเอากลับบ้านให้ได้ก่อน
มากับ เอ้ยมาบ้านมาก่อนใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
ก่อนนะ
ออกมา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 อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเพิ่งเข้าเป็นบอสสามนะจะได้บอสสามใจเย็นนะอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะถอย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 
ดูนะ
ประตูมันปิดก่อน
ถอยถอยถอย
อ่ะบอสประตูบอสสามเปิดแล้ว
ไปทีนี้ไป
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปทีนี้ไป
เฮ้
ไปหมดแล้วนะไม่มีใครอยู่บ้านแล้วนะไปผิดนี่คือไม่มีใครแก้แล้วนะ
แจมอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วใช่ไหมโอเค
เออ
โอเคหมดแล้วนะหมดแล้วนะเจอโอเคแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเออ
ไอ้เหี้ยคนเผา
โอ้โหคนป่า
พี่แซมพี่แซมห้าตัวพี่แซมห้าตัวพี่ เอาเหี้ยเป็นคนแม่
ไอ้ มึงมาตามกูทำไมเนี่ย
พี่นี่หอกมาเลยหอกมันปลาเลย
เก็บหอกกันมาเก็บหอกกันมามันปลาเก็บหอกกันมา
ไอ้เหี้ยเขาเจ็บ สัตว์เจ็บเกิน อุ้ยเกือบตายเกือบตายโอ้ถอยก่อนถอยก่อนเอื้อเอื้อโอ้โหตัวอะไรไม่รู้เอื้อ เอาอะไรอ่ะคือโดนอะไรนี่กินเนี่ย
โดนหอกเลยมันปาส่งท้ายอ่ะ
ลงขามายัง
นี่ไงแช่นี้ไป
ขาแล้วใช้ไม่ได้ต้องก่อนขา
อ๋อโอ้หายเลย
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่คาบของไว้ให้หนูแล้ว
ก็ของลุงอยู่ในห้องน้องปังลุงเข้า คาบมาผิดเลยเอาให้ปัง
อ้าว เย้ ทำไมคนดู
ทำไมทุกคน
ทำไมคนดูเขาพูดอย่าง
ว่าร้าย
ทำไมคุณใส่ร้ายผมแบบนี้วะผมหวังดีผมทำ
คุณว่าร้าย
ผมมันตั้งใจทำให้คุณก็ใส่ร้ายผมเว้ย
คนเขาตั้งใจ
โอ้
ไปนินทาว่าร้ายอย่างนั้นไม่ได้
คุณมา95ผมจะชี้บ่ถึกเด้
คุณต้องดูใจความสำคัญดิใจความสำคัญคือการให้อย่างภาษาอังกฤษที่พี่ได้ไหมอุ้ยได้เซียนเลยจริงๆคำว่าพ่อล่ะอีพอตับนี้อีกแล้ว
อย่างสีเหลือง
อีแม่
อย่างสีเหลืองไงเอ้ยสีเหลือง yellow
เฮ้ยสีเหลืองมันต้องเย็นเด้
มะม่วงมะม่วง
mango
มีด
อีโต้
แก้วมังกร
รัดดากอน
dragon fruit ไง dragon fruit
dragon fruit เด้อ
ลูกผมลูกผมลูกผม
ไหนนี่คุณเรียกเป็นอาร์คเลยเหรอวะ
เฮ้ยอย่าทำให้มันตกใจนะอย่าทำให้มันตกใจลูกผม
ตัวอะไรอ่ะ
นี่แหละเนื้อเทพ
ไอ้นี่แหละเนื้อเทพ
โอ้โห
มันอ้วนจังมันหันหน้าหนูอยากเห็นหน้ามันอ่ะมันไม่หันมามันหลับเหรอ
ชื่อล็อก
ผมเปิดไปทั้งวันเลยนะเฮ้ยลุงอย่าไปตีผม
อยากดูหน้ามันเฉย
โอ้ย
ทำไมลุงเป็นคนโหดเหี้ยมอะไร
ผมเอามือสะกิดเองไม่เจ็บหรอกแค่มือเปล่าผมเอาจิ้มนิ้วจิ้มตูดเองไหนไม่น่ะน้องคึกเลยไหนไม่น่ะไม่น่ะ ผมไปทำลายจุดยิ้มตกน้องเขาเอง
เป็นคนโหดไล่อะไรขนาดนี้
บอกเลยนะกว่าผมจะจับไอ้ตัวนี้ได้ผมตายไป2 ครั้ง
เฮ้ยคุณยังตายแล้วกว่าการจับยุงอีกผมบอกเลยแค่คุณจับยุงนะคุณตายห่างอีกกว่านี้อีกนะ
คุณ
เราจะเลี้ยงยุงเพื่ออะไรเนี่ย
เลี้ยงยุงดิวะแม่งเลี้ยงไปสักเดือน2 เดือนพี่ออกมาทีเป็นมังกรอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะสวสัตว์ดีค่ะ ค่อยๆพิมพ์
สวัสดีค่ะ
ค่อยๆพิมพ์
จะพิมพ์ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ก็สัตว์ดีนะ
ก็สัตว์อยู่นะ
สัตว์ดีค่ะ
ยุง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 ข้างหลัง
โอ้ยอัพ patch ใหญ่ทั้งทีไม่ได้อัปเดตเรื่องอะไรเลยอัปเดตเรื่องปรับ damage ยุงเขาบอกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตมากสุดคือตายเพราะยุงเขาก็เลยจะออก patch ใหม่การ nerf ยุง
ไม่ตัวแม่มดป่ะตัวแม่มดป่ะตัวแม่มดป่ะ
มันเป็นชาแมนที่ตัวนั้นอ่ะ
อุ้ย
รู้ได้ไงเป็นชาแมน
มันปล่อยพลังมาด้วย
มันอาจจะเป็นชาไทยก็ได้
ชาไทยไหมล่ะมึงชาไทยไหมล่ะมึง
เข้มข้นเลย
สรุปชาอะไร
ชาไทย ชาไทยแน่ๆแหละยุงอะไรฆ่าคนตายเยอะกว่าบอสในเกมอีก